ความสงบไม่ใช่อยู่แบบเงียบๆแล้วไม่ให้อะไรมากระทบ สวัสดีครับ กัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านครับ วันนี้ก็จะทำคลิปนะเกี่ยวกับ ความสงบนะครับ ความสงบ คือความสงบภายในใจนะไม่ต่อให้ข้างนอกจะดังขนาดไหน แต่ความสงบก็ยังอยู่นะครับ คือความสงบภายในใจ แต่การที่จะเห็นตรงนี้ เห็นความสงบตรงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุยกับหลวงพ่อ ได้สัมผัสกับหลวงพ่อ โพธินันทะนะครับ ท่านก็จะบอกให้ชำเลืองดูใจ ชำเลืองดูใจเนี่ยก็ชำเลืองดูใจตัวเองนี่แหละนะครับ แต่การชำเลืองดูใจอย่างเดียวไม่พอนะครับ เพราะการชำเลืองดูใจก็ยังไม่ใช่ตัวที่เป็น ปัญญาญาณนะครับ ตัวปัญญาญาณจะต้อง มีประสบการณ์นะประสบการณ์ของการ พบกับสภาวะอะไร บางอย่าง ที่พูดไม่ได้นั่นแหละฮะคือ สภาวะธรรมที่ นักปฏิบัติจะต้องเจอนะครับ สภาวะที่พูดไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่หลวงพ่อโพธินันทะพูดอยู่ตลอดก็คือเรื่องของ การหยุดคิดนะฮะหรือการชำเลืองดูใจตัวเองเมื่อชำเลืองดูใจตัวเองก็จะไม่มีความคิด นะฮะ แต่ตรงนั้น ก็ต้องอาศัยระยะเวลานะฮะ แต่ก็มีอีกเส้นทางหนึ่งที่จะ ทำให้เราเข้าใจ ในเรื่องของความคิดได้เร็วกว่านั้นก็คือ รู้ก่อนคิด หรือเห็นก่อนคิดนะฮะ เพราะผมพูดเรื่องนี้บ่อยมากก็คือเรื่อง การเห็นก่อนคิดหรือการรู้ก่อนคิด พอรู้ปั๊บมันคิดเลยนี่แหละทำไมเราจะทันไอ้ตัวรู้หรือตัวเห็นนี่แหละนะฮะก่อนที่มันจะคิดนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงไม่ใช่ของง่ายนะครับ ถ้าไม่มี คนที่ชี้ให้เห็นจริงๆก็จะยากที่จะ เห็นนะฮะ เพราะการรู้ก่อนคิดเนี่ย มันก็คือ อาการของขันธ์ห้านั่นแหละเพราะฉะนั้นการที่จะเข้าใจธรรมะก็ต้องอาศัยขันธ์ห้า เพื่อเป็นสื่อหรือเป็น ทางผ่านนั่นนะครับ นี่แหละฮะคือ เส้นทาง ของการภาวนานะ การชำเลืองดูใจบ่อยๆ มันก็จะทำให้เราเกิดพลัง พลังที่จะทำให้เรา เกิดสภาวะอะไรบางอย่างนะฮะ แต่สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปก็คือเรื่องของ การเห็นก่อนคิดหรือการเห็นไอ้ตัวนายช่างผู้สร้างเรือนเนี่ยที่หลวงพ่อโพธินันทะท่านชอบพูดบ่อย หรือไอ้ตัวจิตมโนวิญญาณเนี่ยนะฮะ ขันธ์ห้าเขาทำงานตามปกติ อันนี้พูดเรื่องนี้บ่อยมากนะฮะ แต่มันมีตัวหนึ่งที่มันคอยสอดแทรกมาตลอดเวลาก็คือไอ้ตัวคิดหรือตัวรู้นี่แหละนี่แหละ ไอ้ตัวที่ก่อนจะคิดนี่แหละนี่ฮะหรือไอ้ตัว รู้ก่อนคิดนี่แหละ นะฮะ หรือเห็นก่อนคิดนี่แหละนะฮะ เพราะมันเร็วมาก พอเห็นปุ๊บมันคิดเลยทำไมเราจะทันไอ้ตัวเห็นนี่แหละ ทำไมเราจะติดเบรกให้มันได้ไอ้ตัวเห็นเนี่ย นะฮะ นะครับ นั่นแหละฮะ มันจึงต้องมีคนชี้ให้เห็น ถึงสภาวะอะไรบางอย่างตรงนี้ถ้างั้นเราก็ ไม่สามารถที่จะเห็นมันได้ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นการหยุดความคิด มันก็ไม่ใช่สักแต่ว่าพูดนะฮะมันจะต้อง เข้าไปเห็นสภาวะภายในใจจริงๆนะฮะ สภาวะของการ เห็นก่อนคิดนี่แหละนะฮะ พอปกติปุ๊บพอเห็นปุ๊บเราก็คิดปั๊บเลย นี่แหละฮะ เพราะนั้น ก็ต้อง ติดเบรกให้มันจะติดเบรกให้มันยังไงก็ต้องเข้าใจก่อนว่า ผมกำลังสื่อสารเรื่องอะไรนะฮะ เพราะนั้นเวลาที่ดูคลิปผม นะฮะ ต้องเข้าใจว่าผมกำลังสื่อสารเรื่องอะไร เพราะเวลาที่ผม ถามเนี่ยบางทีผมไม่ได้ต้องการคำตอบแต่ผมต้องการให้ท่านเห็นก่อนที่ท่านจะตอบน่ะ มันมีอะไร ลองถอยมาให้สุดที่มันมีอะไร ก่อนที่จะตอบนะมันมีอะไร นี่แหละก่อนก็คือไอ้ตัวรู้นี่แหละ นี่แหละไอ้ตัวรู้ที่มันรู้ไปหมดทุกอย่างด้วยวิญญาณขันธ์เนี่ย นะฮะ พอรู้ปั๊บมันคิดเลยมันต้องเห็นมันอยู่ติดกันเลยไอ้ตัวเห็นกับตัวคิดเนี่ย นะ โอ้ถ้าเข้าใจตรงนี้สบายนะครับในการ ปฏิบัติธรรม นี่ก็คือการภาวนานะครับ การภาวนาในเส้นทางของ นิกายฉับพลันหรือนิกายเซนนะครับ ที่หลวงพ่อโพธินันทะท่าน ชอบพูดบ่อยๆนะเกี่ยวกับ บรรลุฉับพลัน นั่นแหละฮะ การบรรลุฉับพลันก็ต้องเห็นความคิดแล้วไม่ไปต่อไม่เล่นต่อ นี่แหละทำไมเราจะทัน ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ เพราะปกติเราเห็นปุ๊บเราก็เล่นต่อเราไม่ทันตัวเห็น พอเห็นปุ๊บเราก็คิดเลย ไม่ทันตัวคิด นะฮะ นี่แหละคือสิ่งที่ผมกำลังชี้ธรรมะไม่มีอะไรมาก ติดเบรกให้ตัวเห็นให้ได้ ถ้าติดเบรกให้ตัวเห็นได้สบายธรรมะนะครับ เพราะฉะนั้นทำไมหลวงพ่อโพธินันทะท่านถึงบอกให้ ชำเลืองดูจิตดูใจ บ่อยๆถ้าเป็น ภาษาที่ผมพูดก็คือหมั่นระลึกรู้นะฮะระลึกรู้อยู่กับกายนี่แหละ เนี่ยมันไหลออกไปข้างนอกก็ระลึกรู้แล้วกลับมามันไหลออกไปอีกก็กลับมา ธรรมชาติของจิตเนี่ยมันจะไหล ไหลออกไป ไหลอยู่นั่นแหละแล้วทำไมเราจะระลึกรู้ทัน เมื่อเราระลึกรู้ทัน มันก็ เหมือนกับการติดเบรกให้มันนะฮะ แต่ตัวนี้ก็ยังไม่ใช่นะฮะเพราะว่า ก็ต้องอาศัยระยะเวลานะฮะถ้าเราไม่มี ผู้ชี้ก็ต้อง ทำไปทำไปจนเป็นวสีจนวันหนึ่งมันเห็นความจริงอ่ะนะฮะแต่ในระยะที่เราดูเนี่ยก็ยังไม่ใช่นะก็ยังเป็นการ ยังเป็นปัญญาในขั้นของ ยังไม่ใช่ปัญญาที่เป็น ปัญญาญาณนะก็ยังเป็นปัญญาในทางที่ เขาเรียกอะไรหลวงผมก็เรียกไม่ถูกนะฮะต้อง แต่ก็ไปหาดูแล้วกันถ้าปัญญาที่ทางโลกอ่ะคือยังไม่ใช่ปัญญาญาณยังไม่ก้าวข้ามไปถึงขนาดปัญญาญาณ นั่นแหละครับนี่แหละครับคือ เส้นทางของเซนหรือนิกายเซนหรือการ บรรลุฉับพลัน ก็ต้องอาศัยการภาวนา นะครับ แต่เมื่อภาวนาแล้วเอ๊ะทำไมมันก็ภาวนาแล้ว รู้ก็รู้แต่ทำไมมันถึงไม่ไปไหนมาไหนนะฮะ นั่นแหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องมานั่ง ทบทวนดูซิว่าเอ๊ะทำไมการปฏิบัติของเรามันถึงไม่ไปไหนมาไหนสักที ทั้งที่ก็ทำตามสิ่งที่ หลวงพ่อบอกนะก็หมั่นชำเลืองดูใจแต่ก็ดูแล้วทำไมมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ธรรมะมันจะต้องพลิกมาอีกฝั่งหนึ่งให้ได้นะฮะ ฝั่งที่มันเป็นเขาเรียกอะไรฝั่งโลกุตระ นะ ซึ่งที่หลวงพ่อท่านก็บอกว่าจริงๆมันก็มีไม่มีสองฝั่งหรอกมันฝั่งเดียวนั่นแหละมันก็พลิกไปพลิกมาอย่างที่ผมเคย อธิบายให้ฟังนั่นแหละนะฮะ ธรรมะมันเป็นเรื่องแบบนี้แหละนะฮะ ในขณะที่เราใช้ สังขารในการสื่อสารกันเราก็รู้นะ พอหยุดใช้ มันก็ไม่มีความคิดปรุงแต่ง นั่นแหละเราทันไหมเราเห็นไหมนะฮะ นะครับ นี่แหละฮะธรรมะมันเป็นเรื่อง ไม่ยากนะฮะไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นการติดเบรกให้กับ ก่อนที่จะถึงความคิดเนี่ยคือตัวเห็นเนี่ยสำคัญที่สุด เห็นปุ๊บมันคิดเลยทำไมเราจะทันไอ้ตัวนายช่าง เนี่ยหรือที่ หลวงพ่อพูดว่าไอ้ตัวนายช่างแต่ผมจะเรียกว่าไอ้ตัวเห็นไอ้ตัวเห็นก่อนคิดเนี่ยเรื่อยตัวรู้ก่อนคิดเนี่ย ต้องทันตัวนี้ให้ได้นะฮะ เพราะมันเร็วมากฮะมันเร็วมาก มันถึงต้องมีคนชี้ ให้เห็นนะฮะตัวนี้ ถ้าไม่มีคนชี้มันก็ยากครับเราก็จะไหลไปกับความคิด ทำไมครูบาอาจารย์หรือถึงแม่ชีสมพิษถึงต้องให้เข้า ห้องกรรมฐานก็เพราะจะอุดรูรั่วตรงนี้แหละนะ พออุดรูรั่วเสร็จไม่พอครับจะต้องมาสอบอารมณ์กันอีกว่า ไอ้ที่เราเข้าไปฝึกเนี่ยเราเข้าใจมันจริงไหม นะ ครับวันนี้ก็คงจะแค่นี้นะครับ ช่วงนี้ก็ เย็นแล้วแล้วยุงก็เยอะมากนะครับก็ ก่อไฟนะฮะแล้วก็ นั่นแหละฮะธรรมะมันไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกถ้าเราเข้าใจ นะครับ วันนี้ก็ ขอให้ทุกท่าน ที่ตั้งปณิธานอันแน่วแน่นะครับก็ ไม่ว่าจะฝึกสายไหนก็แล้วแต่นะฮะอย่าไปดูถูก คนที่ยังไม่ เข้าใจหรือยังไม่รู้นะเพราะว่า ไม่ใช่ว่าเรารู้แล้วเราก็ไปข่มคนอื่นหรือว่า ก็จงเมตตากับคนที่เขาไม่รู้นะ สักวันหนึ่งเขาก็อาจจะรู้นะ ไอ้ตัวที่เราบอกว่าเรารู้นั่นแหละคือเรารู้ไหมว่าเราหลงรู้นะ ก็ขอแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จและ ทั้งทางโลกและทางธรรมนะฮะ สวัสดีครับ